มาดูเรื่องโรคภาวะสมองหลอดเลือดในสมองตีบตันนะคะฟังดูแล้วมันน่ากลัวมากเลยอะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาวะหลอดเลือดในสมองตีบตันฉับพลันตีบตั้นฉับพลันยากเหมือนกันนะเนี่ย
โอ ค่ะ
สามารถเกิดขึ้นได้โดยบุคคลทั่วไปค่ะ
ค่ะ
เฉพาะผู้ที่เป็นเบาหวานมากหน่อย ความดันโลหิตสูงมากหน่อย โรคอ้วนเป็นได้ง่ายหน่อยนะคะ
อืม
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่พูดเวลาเกิดภาวะหลอดเลือดในสมองตีบตันฉับพลัน จะเกิดอาการแขนขาอ่อนแรง
อ๋อ
เดินโซเซแบบตัวมันเอียงมันตั้งตัวไม่ได้ ตาพร่ามัวนะคะ เหล่านี้ทั้งหมดเป็นสัญญาณอาการเตือนแล้วว่าคุณอาจจะอยู่ในภาวะนี้นะคะ เพราะว่าอะไร
อา
เพราะว่าเลือดเนี่ยมันไปไหลเวียนไปเลี้ยงสมองไม่ทัน
ค่ะ
นะคะเซลล์สมองก็จุดนั้นเนี่ยที่เลือดมันไม่ไปเนี่ยมันจะเสื่อมสภาพมันต้องมีเลือดหล่อเลี้ยงนี่ร่างกายเราใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
แล้วผลที่หนักที่สุดเลยคือเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ค่ะนะคะปัจจุบันหมอบอกว่าเอาละที่เล่ามาดูน่ากลัวจังเลย
โอ้
แต่ปัจจุบันนี้รักษาอาการดังกล่าวได้นะคะ มีวิธีอย่างไรไปฟังจากนายแพทย์เอกชัย กาญจนคาร เป็นศัลยแพทย์ด้านหลอดเลือดสมองตีบตัน โรงพยาบาลรามคำแหงค่ะ
เราสามารถที่จะใส่สายขึ้นไปเพื่อจะร่วมกัน สามสี่ อย่างด้วยกันหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะเข้าไป ดึงลิ่มเลือดที่อุดตันออกอันที่สองเราสามารถอันที่สามเราสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็ให้ยาละลายลิ่มเลือดบริเวณที่มีลิ่มเลือดอยู่นะฮะซึ่งก็สามารถจะรักษาได้เฉพาะที่ นะฮะซึ่งตรงนี้ก็ข้อดีคือเราสามารถจะรู้ลักษณะว่าการตีบตันเนี่ยอยู่ตรงไหนอันที่สองก็คือเราสามารถที่จะรักษาได้เฉพาะจุดโดยที่เราไม่ต้องให้ยาเนี่ยกระจายทั่วไปทั้งตัวนะก็ทำให้ผลแทรกซ้อน ของการรักษาเนี่ยเรื่องเลือดออกเนี่ยน้อยลง ร่วมกับทำให้การรักษาเนี่ย สามารถจะเห็นผลชัดเจนคือถ้าเราทำสำเร็จเราก็สามารถจะบอกผลได้เลยว่าคนไข้คนนี้จะดีแต่ถ้าเราทำไม่สำเร็จเราก็บอกกับญาติได้เลยว่าเราทำไม่ได้ตรงนี้เส้นเลือดมันก็จะไม่เปิดก็จะเห็นผลชัดเจนโดยที่ไม่ต้องไปคาดเดานะ
ค่ะนะคะขอบคุณมากๆนะคะคุณหมอจากโรงพยาบาลรามคำแหงคุณหมอเอกชัยนะคะปรึกษาคุณหมอดูค่ะค่ะ
ค่ะ